การบินไทยแถลงแล้วนะคะ จากในกรณีที่มีท่านผู้โดยสารเดินทางจากกรุงเทพไปยังเชียงใหม่นะคะ แล้วปรากฏว่าเขาโดนกาแฟร้อนหกรดบนตัวนะคะ เหตุมันเกิดนะคะ เพราะว่าโดยปกติเวลาที่แอร์เราจะเสิร์ฟกาแฟร้อนหรือเครื่องดื่มร้อนให้ผู้โดยสาร เราจะทำทีละแก้วเสิร์ฟทีละแก้วนะคะ แต่บน flight เนี้ยท่านผู้โดยสารบอกว่าแอร์เขาเทหลายแก้ว แล้วก็เสิร์ฟในทีเดียวเลย แล้วพอผู้โดยสารข้างๆเขาหยิบกาแฟ มันก็ไปชน แล้วมันก็เลยทำให้กาแฟหกรดเขาลงมานะคะ แล้วดูสิคะหกรดเป็นพื้นที่กว้างมากๆเลยอะนะคะ แล้วคันผู้โดยสารคันนี้เขาก็เลยต้องรีบไปล้างน้ำนะคะ แล้วแอร์ก็ยังไม่ได้เอายามาให้ด้วยนะคะ เขาต้องล้างเองแล้วขอยาจากแอร์เองนะคะ แล้วซ้ำร้ายคือก่อนที่เขาจะลงจากเครื่องนะคะ เขาบอกว่าแอร์มาบอกเขาว่า เนื่องจากว่าไม่มีกล้องวงจ